ได้ทุกหน้า
นั่นแหละตรงม่วงลูกใหญ่นั่นแหละตรงม่วงอะอืมไม่ได้ตาย
ขายมะม่วงไงอะมา
ถ่ายมู่กำลังปีเลย
จอยของตัวเองอะหน้า
เอารายงานหน่อยรายงานหน่อย้
โอ เดี๋ยวก่อนนะพี่ม้วงเลยนี่เพื่อนถ่ายทำได้ไหมนี่น่าเอา
อืม
จอยเต็งเอาหน้าหลังเบอร์นี่มันจะไม่เห็นส้มมันเห็นตัว
ฮะ ไม่เป็นไรเพื่อนเข้าถ่ายแบบปกติแล้วเอาเอานี่ก่อนนะ
ดูอย่างต้นต้นมันลูกใหญ่
มาจ้ะไล่ก่อนแบบโฟโต้ไล่นี่ถ่ายมาก่อนนะถ่ายมาแล้วถ่ายตัวเองไม่เป็นไร
เอายืนดีๆอะจะเก็บภาพ อืม ยิ้มเข้าจอย
ไหนลองดูที่ฝีมือตัวเองถ่ายรูป
ร้อยร้อยไปรับเลย
เดินไปรับอะ
เอ๊ะ
อะ
รายงานหน่อย
โอ้ยจอย
รายงาน
เอาหัดสิ
เก่ง
เร็ว
อืม
วันนี้ได้มาเที่ยวสวนอ่าวันนี้ได้มาเอ่อที่สวนส้มอะไรก็ว่าไปอยู่ที่ไหนอำเภออะไรของใครว่าไป
เราจำไม่ได้เลยอะ
คุยแบบ
ก็บอกว่าที่ระนองก็ได้
นี่ตัวเองยื่น
อืม
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวให้จอยพูดจอยมันพูดแม่นกว่า
ล่อๆให้ได้เราได้ตรงนี้ก่อน ใช่เล่นกันนี้ไงแบบนี้วันนี้ได้มาเที่ยวสวนส้มของหมวง
ไม่ได้นี่หว่า
เนียนอยู่แค่แถวไหนแล้วนั่นปากจันน่ะ คือจปรกระบุรีใช่ไหมนี่แหละ เขาเป็นเกษตรกรตัวยงเลยแหละถึงก็ทำสวนส้มมานาน แล้วถึงก็ไอ้ถ้าว่าโดยต้นทุนแล้วเนี่ย ข้างล่างก็เป็นน้ำตกดินก็ดีนะเขาก็อยู่ไอ้เป็นเกษตรกรทำมาตรงเนี้ยจนแบบได้ผลผลิตเลยดี เยี่ยมอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้เราก็มีโอกาสด้วยความแค่เป็นเพื่อนก็เอาปุ๋ยอินทรีย์มาแนะนำเขาก็ลองเทสดูว่าไอ้มีตรงส่วนไหนมั่งที่ว่าจะพอเอามาไอ้ทำให้ผลผลิตตรงส่วนไหนที่ว่าประกอบกันแล้วจะดีขึ้น ก็เลยมาติดตามผลวันนี้
นี่ตัดเอาไว้สองวันนะ
เดี๋ยวค่อยไปฟังกับเจ้าตัวบ้างว่าเผื่อว่ามีโอกาสที่ว่าจะได้ดูว่าในส่วนไหนแค่จะทำให้ผลผลิตหรือว่ามีส่วนแค่เกี่ยวกับแมลงอะไรพวกนี้มันน่าจะมีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นก็มาดูกันได้ว่าเนี่ยผลผลิตต่างๆ ความเขียวแล้วก็ดอกหมากเลย โอเค
ใช้ RD สองห้าหนึ่งเนาะ
อ่า ดีสองห้าห้าหนึ่งเออหวานไหมรสชาติดีไหม
เห็นผลอะไรบ้างครับ
อืม
อืมก็ที่เห็นชัดนะ
เอาไม่เห็นสุด
ลูกไอใบเขียว ลูกโต
อืมใบเขียวลูกโต
อืมใบเขียวลูกโต
อืมครับ ใบสมบูรณ์
ลูกใหญ่มากเลยอะ
ขั้วขั้วเหนียวดิน
ขั้วเหนียว
อืมแมลงลดลงไหมโรคลดลงไหม
อืม ก็ลดลงไปเยอะ
แลแลดูสมบูรณ์
ครับ
รสชาติ
อืมรสชาติเป็น
เหมือนเดิมหรือว่าดีขึ้นนะขึ้น
ก็ยังยังไม่ไม่ถึงเริ่มดีเพราะไม่ถึงอายุนั้นดิ
อ๋อ
อืม
อืม
นี่เด็ดมาให้กินก่อน
ให้ให้กินก่อน
อ่าฮะ
มีกี่รุ่นเนี่ย โชกุนเนี่ย
อยู่คนสองรุ่น ตอนนี้นะสองรุ่นนี้
เดือนเดือนไหนถึง เดือนไหนออก
ตั้งแต่เนี้ยปลายธันวานี่แหละ
อืม
จนประมาณกุมภา
อืมสามเดือน
อืม แล้วก็จะอีกรุ่นก็จะมันกรกฎาอีกรุ่น
อืม แล้วก็ได้อีกรุ่นหนึ่งหลังจากใช้ RD สองห้าหนึ่งแล้วก็เป็นไงบ้างอะ
อืมก็ก็ดี
ไอผลผลิตอะไรต่าง
ผลผลิตเนอะยังไม่ได้นั่นทีแต่ดูว่าเออน้ำหนักจะดีขึ้น
ๆดูดู ดู อ๋อ น้ำหนัก
อืมน้ำหนักจะมากขึ้นน่าจะแน่นแน่นแน่นมากกว่า
เนื้อแน่น
อืมน่าจะแน่นน้ำหนักดีนะ
เนี่ย ไหนไหนไหนลองฉีกดิ
อ่า
อืมพี่จอยไปสิ
ได้ลองเกรดเริ่ม
อืมลูกไหนก็ได้
กินกันจน
เอาม่วงมาฉีกที่มือ
อืม
กินกันจนเต็มมืออะเอาฉีกฉีก
อ่ะ
ฉีก
จริงเลย
อืม
มาฉีกได้ไงอะมือไม่มีที่ฉีกจอย
มา
ห่วง
นะ
ห่วงช่วยเจ๊ให้ดิ
เอา
เอา
เอาลองฉีกดิ
ห่วงเนี่ยจะกินข้าวกันอยู่
อืมเดิน
อืม เนื้อแน่นขึ้น
หวานนะรสชาติ
ถ้าเกิดมันไม่ค่อยสมบูรณ์มันจะเป็นอะไรนะ
ไอ้ถ้าลูกใหญ่ขนาดนี้นะถ้าไม่สมบูรณ์หัวจะขาว
เป็นฝ้ามอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นความขาวนี่มันไม่เป็น
อืม นี่ไม่เป็นนะ
เปลือกบางดีเนาะ
อืม
อันนี้ลูกใหญ่นี่ประมาณห้าลูกโลเองเนี่ย
โอ้โหห้าลูก
อืม
ห้าลูกโลลูกเกือบ
โลจอย
อืม
หลายตังค์อยู่นะ
อืม
เนื้อดีร้อยร้อย
ลูก
นี่ปกติอีกห้าวันนะเขาถึงจะเก็บนี่เก็บให้พวก
กี่ลูกโลเนี่ยประมาณ
เราก่อน
ห้าลูก
ห้าลูกโล
ขายโลเท่าไหร่
ที่สูงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าห้าลูกเจ็ดสิบ
โอ้เขาแก่
สวยเนอะ
รวยช่วยช่วย
อืมสวยมากเลยอ่ะ
อืม
งาม
ลูก
ลูกมันใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่ดี
เคยเห็นส้มลูก
ลูกใหญ่
นี่ได้ได้
อืม
เนี่ยตัวนี้ยิ่งลูกมากมากจะใส่ไปยิ่งลูกจะมาก
อืม ลูกโต สม่ำเสมอดีเนาะ
มีความเสมอ
ไม่เพื่อนว่าตัวเองยังไม่ดับเครื่องรถเที่ยว
จ้านเบรกมา
อ๋อ
จะสอนครับ
อ๋อเปิดไว้ปานนั้นได้ใช่ไหม
อืมตรงนั้นลูกน้องมั้งใช่ไหม
ลูกน้องทำบ้านใหม่
ลูกน้องอืม
อืม
โอ้โหนี่ดูดิ
เป็นพวงเลยเนาะ
ดูดิลูกไซส์อะดูดิใหญ่มากเลยอะ
แล้วใส่กระป๋องไม่ได้เดี๋ยว
แล้วไม่มีมีเก็บ อืม
เขาดูตรงไหนว่าตัดได้ไม่ได้อ่ะ
จับ ความนี้
จับเอาหนึ่ง
ทิ้งเนี่ยนะทิ้งนี่ได้ไหม
นะถึงได้เรื่อง
แล้ว
กินลูกเดี๋ยวก็จุกแล้ว
มันมันถ้าเราไม่ไม่ตัดซึ่งสุดจัดจัดมันเริ่มเองได้ไหม
ประมาณนั้นก็อีเนี่ยที่มันเรียนได้ประมาณสองเดือนสามเดือน
ฮะ
แต่มันจะว่านขึ้น
อ๋อ นี่เรารีบตัดก่อนไง
แต่ พอว่านขึ้นนี่จะทำให้ต้นจะโทรมลงนิดนึงแต่ความว่านจะว่านขึ้น
อืม
อืม
มันดึงมาใช้ที่อันนี้หมด แต่พูดอะไรนี่ขนาดนั้นนะ
แต่ถ้าใบสมบูรณ์ใบแบบนี้ก็มันก็ช่วยได้อ่า
ไม่ถืออืม ไม่ถือ
อยู่ที่ใบถ้าใบสมบูรณ์ใบเขียว
อืม
ที่เขาไม่กล้าไว้นานๆมันคือต้นจะโทรม
อืม ม่วงไวไหมเอาเที่ยวนี้คิดว่า
ก็ไว้ได้ผมก็
กล้าไว้ไหม
กล้าไว้ก็ก็ขนาดเนี้ยคือใบดูใบใบมันเนี้ยได้
อืม
สวยมากเลยเป็นโซนสวยสดใสส้มลูกส้ม
โอ้ไซส์ใหญ่จริงๆเนาะ
เดี๋ยวผมขนาดเดี๋ยวผมจะตัดให้
อืมอะไรนะ
เราเป็นจะตัด
จะพูดอะไรอ่ะ
เรื่องบันไดก่อน
ทำไซส์ได้เลยนะเนี่ย
ส้มมันก็ต้องเป็นเบอร์เบอร์เหมือนเลยใช่ไหม
เป็นเบอร์ก็เข้าเครื่องขัด
อืมนี่มันไซส์ใหญ่จริงที่ดู
อ๋อต้องเข้าสวนสัตว์
อืม
ห้าลูกโลเท่านั้นเอง
อุ้ยมาดูลูกต้นนี้สิ
โลดวงไหนต้นไหนจอยไหนดูดิ
ยังดอกแว่เนี่ยที่จะว่างกินได้ในเนี่ยอย่างนี้
โอ้ลูก
นะ
ไอ้นั่นจะเป็นเขียวหวาน
อันนี้เขียวหวานไม่ใช่โชกุน
อ๋อเขียวหวาน
เขียวหวานลูกจะเล็กกว่าหน่อย
ซึ่งเขียวหวานเนี่ยกินได้ยังอันนี้
อืม
ได้เลยเพื่อน
อ๋อ
แต่ถ้าพอกินโชกุนแล้วกินข้าวบ้านจะจืดเลย
เอาเหรอมัน
อ๋อ
เพราะถ้ากินต้องกินเขียวหวานก่อนถึงกินโชกุน
อ๋อนี่เขียวหวานมันดกกันอย่างนี้อะเนาะ
อ๋ออันนี้เขียวหวาน
แต่ถ้ากินโชกุนก่อนแล้วเรียบร้อย
อันนี้เขียวหวานนะคะ ใกล้ๆกันนี่โชกุนอืมดูไซส์ลูกมันใหญ่มากห้าลูกกิโล
โยเวลาเขาถ่าย เวลาเขาจะถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวลงยูทูบนะไม่ถ่ายกันเวลาถ่ายเล่นแล้วถ่ายดี
อันนี้เจ้าก็เจ้าก็ อะไรนะ
เจ้าของ เจ้าของตัดเอง อืมโอ้สวยมากเลยเนาะนี่ถ้ามันเหลืองหมดเลยนะแบบสุกพร้อมกันหมดสงสัยจะแบบสวยมาก
ๆอืม
นี่ที่ส้มนะที่จริงเขาตัดแล้วเขาทิ้งไว้กี่วันเนี่ยแล้วมันจะหวาน
นั่นนั่นไปรับนะ แล้ว
ยิ่งตัดก็นั่นได้เลยนะให้ได้สักสองวัน
ซึ่งซึ่งนี่ พอโยนโยนพันนี้มันไม่ช้ำเหรอ
อืมให้ลืมต้น
ไม่
อ๋อ
ต้องดูจังหวะยุนนะ
อ๋อต้องดูจังหวะโยนอีก
ไอ้นั้นเน่ามันจะได้ไม่พิ้วมันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายมัน
เอาเนี่ยอะไรอย่าหอยมาน่ะติดนี่
หอย
อีกลูกเดียวอีกมาจัง
มันแบบโอเคมากเลยนะ
โอ้ใหญ่ทำไมใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ดูแล้วมัน ลูกสดชื่นลูกใหญ่แล้วก็ดอกด้วย
แต่นั้นออกมายังเล็กอยู่เลยเนาะ
อืม
ก็น่าจะประมาณจริง ๆ มันต้องประมาณมกรา
อืม
มันเร็วกว่าประมาณสิบกว่าวัน
อืม
นี่พรุ่งนี้ต้องเก็บไปขายต่ออีกไหมเนี่ยมันเหลืองก็มีอะม่วง
โอ้ย อยู่ได้เป็นเดือน
เหรอ
เนี่ยเรื่องแบบนี้ยังไม่ตัดก็ยังได้เป็นเกือบเดือน
อ๋อ
อืมอืม
ก็เลยตัดเรื่อยๆ ไม่ได้รีบ
อืม อยู่ได้อะใช่ไหม
มันยิ่งหวานขึ้นอ่ะ
เจ้าของสวนเจ้าของสวน
อ๋อ
อีกสักอ้าวยี่สิบวันมาดูข้างหน้าหน่อยจะหวาน
หวานกว่านี้อีกใช่ไหม
โอ้หวานตัวนี้
เยี่ยม
เยี่ยม
ยี่สิบวันปีใหม่พอดีนะเนี่ย
น่ะแพะไปรับอ่ะอ่ะเอามาโยน
อันนี้เขียวหวานเขียวหวาน
อันอันนี้โฉกุนอยู่ใช่ไหมอยู่เขียวว่านเออโฉกุน
ไอ้โชกุน ใบจะพลิกอ่ะ
อ๋อสังเกตแค่ใบเหรอ
เขียวหวานลูกใหญ่เขียวไอ้ไอ้ไม่ใช่โชกุนลูกใหญ่เขียวหวาน
ไอ้โชกุนมันโช
เขียวหวานลูกจะเล็กกว่า
ลูกเล็ก
ไอ้เกหวานลูกใหญ่มันก็มีแต่นี่มันดกมากเลยลูกจะเล็ก
นั่นน่ะแต่ความต่างอยู่แค่ใบเหรอ
อ๋อ
อยู่เก็บไว้
เราไปไปดูไปดูไอ้ใบ
ไอไอเขียวหวานนี่
โชกุนที่มันไอ้เขียวหวานนะใบแบบไหน
ดูดันสังเกตดูใบใบจะพลิกนะเขียวหวานใบจะใหญ่กว่าโตกว่าใบมันจะไม่ไม่ตั้ง
อืม
ใช่ช่อนั้นไม่ถึง
โทษนั้นไม่ถึง
บันไดมันสั้น
อ่ากดมาเลยสูบขึ้นก้อนไป
มาดูโชกุน
อืมนี่เจ้าของสวนตัดนี่
นี่คนสุกจัดหน่อยเฉลี่ยแล้วประมาณหกลูกถึงเจ็ดลูกโลเฉลี่ยนะ
แต่ลูกใหญ่ๆห้าลูกโล
อ่าลูกใหญ่นั่นห้าลูกโลแต่เฉลี่ยนี่ประมาณหกลูก
อ่า
ต้นหนึ่งได้กี่ตังค์ม่วง
หืม
ต้นหนึ่งได้ประมาณกี่ตังค์
ก็ปีแล้วแปดพันปีนี้ประมาณหมื่นนะอยู่ประมาณหมื่นได้
อืมต้นละหมื่นอืม
ต้นละหมื่น
อืม
กี่ดูสิกี่ต้น
ต้นละหมื่น
สี่เก้าหมื่นสี่เก้าหมื่น
อืม
ห้าประมาณห้าห้าตะกร้ากว่าๆนี่บางต้นถึงเจ็ดเจ็ดตะกร้าเจ็ดตะกร้า
อืมอืมกินลูกเดียวก็จุกแล้ว กินไม่ไหวอะ
ชุ่มมากเลยแบบว่าไม่มีอะไรแข็งไม่มีไอ้ที่มันเป็นแข็งแข็งที่มันเป็นไตไม่มีเลยเนาะ
เออ
อืมฟังอะไรก็นิ่มนะพี่ไม่เป็นฝ้าไม่เป็นอะไรเลยใช้ได้
อืม
เออเขาเรียกฟาร์ม
มันไม่ฟ้าน
ธรรมดาลูกโตขนาดนั้นถ้าไม่นั่นกินคว้าหมดแล้ว
อืม
ถ้านั่นมันดูแบบนู้นถ้าไม่ไม่นั่นแหละจะคว้าหมดแล้วมันคว้าหมด
อืมอืมนี่ไม่มีฟาร์มเนี่ย
อืม
ไม่มีฟาร์มเลยอ่ะ
ทีนี้ไว้สักสองวันนะพอมันนั่นๆหน่อยเนี่ย
เออแล้วกินแล้วจะหวานเออให้มันลืมต้นเขาเรียก
เออพอดีอะนะเราว่าเออ ให้เราไปทิ้งไว้ให้แม่กินมั่งพอดีอะสองวัน
อืม
ได้แล้วมั้งม่วง
เออพอแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยเอา เอาเต็มพอเต็มตะกร้านี่ไอ้สองตะสองกระป๋องเนี่ยตะกร้าพอดียี่ห้าโล
อืม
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 กระป๋องก็เฉลี่ยกระป๋องเกือบเกือบพัน
อ๋อ
โอ้โห
เฉลี่ยนะคือเฉลี่ยเฉลี่ยพันตัดเองจะรู้เลยว่ามันจะได้กี่กิโล
นี่ปกติเต็งตัดเองเหรอ
ครับ พอถ้าต่อว่าทุกเต็มทีมาแล้วให้รุ่นน้องตัดได้
อืม
พอไม่ต้องเหลือแหละ
อ๋อเนี่ยเขาต้องเลือกนะเพราะมันมันตัดไม่ได้
อืมนี่ยังต้องเหลืออ่ะอันนี้กระป๋องเลยธรรมดาเขาจะไปเวกเนี่ยผมไม่ไปเวกตัดแล้วก็ถุงเลย
อืมนี่ผิวก็สวยเลยนะ
อืม
เออ บางเจ้าแว็กมันเป็นไอ้นั่นเลยอะ
นี่นี่ทำไม่ไม่แวดเลย
อืม
เอาไปล้างหน่อยๆนะอย่างโชยไปล้าง
เออ ดูดิผิวมันนั่นเลยจอย
ในตรงนี้สุกจัด
ลูกนี้สุกจัดลูกนี้สุกจากไว้ให้พี่จอยกิน
อืม ใบที่แตกใหม่ใหญ่หมดแล้วเนี่ยเนี่ยใบแตกใหม่เนี่ยใหญ่
ก็เป็นดูลูกนี้ขนาดเขียวยังใหญ่ขนาด <laughs> คุณนกคุณแน่นมากเลยอะดูดิ
อืม นี่ตัวเองมายืนแบบนี้แต่เราถ่ายโพสต์อย่างนี้ให้อะ
อะ
เอานะ
โอ้โหกัน
อืมนี่แหละพันนี้อะช่วยขาด
มาครั้งนั้นกี่วันแล้วเดือนได้ยังประมาณเดือนไหม
ยา
ฮะ
ได้ไหม
ประมาณเดือนได้ปะเดือนนึงแล้ว
ได้ไหมอะ
น่าก็ก็ช่วงได้เลย
อืมประมาณนั้นแหละพี่
มาช่วงนั้นลูกยังเขียว
เขียวแล้วลูกเล็กกว่านี้เยอะ
เขียว
อืม
นี่เห็นผิดตาเนาะ
คือคือ พอพอเพื่อนมาถึงถึงอีกอาทิตย์แม่แม่
ก็ไม่เสียใช่ไหม
อ่า
อืม
อืม
ก็เดือนเดือนกว่าๆเดือนกว่า
อ่า
คือลูกผิดกันอะผิดกันเยอะมาก
ตายอย่า
พี่ไหวป่ะ
ได้แล้วมึงไปไปไป
ได้จะยกไม่ไหว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอเต็มพอตักพอถึงครับ
ได้แล้วไป
พี่พี่อ้อยมายืนตรงนี้
เอาพี่มั่งใช่ไหม
อ่า
อืม เดี๋ยวติดบ้างอาจารย์
ใช่ใช่
เออเออ นั่นน่ะพวงนั้นน่ะสวยเออพวงมัน
ในพวงนี้อย่างสวยเลย
ใหญ่เออ
โอเค
ได้ยัง
อีกที
ได้แล้วเดี๋ยวจะยกไม่ไหวอาจารย์พอแล้วมั่วหลายคนเลยแต่ว่าลูกเดียวน็อกโยนเมื่อกี้
เออลูกเดียวกินจุเลยอะ
ลูกก็อิ่มอะโอ้ลูกกี่ขีดเข้าไปแล้วอะใช่ไหมอะไปไปไป
ไม่เป็นไรไม่ได้มาบ่อย
อืม
เราแป๊ะ
ได้แล้วเอาไป
นานๆมา เอาพอเต็ม
อ่าได้แล้วไป
เป็นนะ
อ่าช่วยยกกันแต่ทีเดียวคือไม่เท่าไหร่เวลาลง
มาให้พี่พี่อ้อยถ่ายให้
เนี่ยผมให้เองก็ได้
ไปนี่แล้วจะไปยืนตรงไหนกันเออเอาไปยืนให้ดี
โอเค ที่ที่เป็นต้นไม้คนนี้อะ
พอสัก
เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายถือถัง
เดือนไม่ถึงเดือน
อืม
ส้มกันแล้วก็ถ่ายคุณกันช่วย
ประมาณนี้ มันจะโตถ้ายิ่งตัดยิ่งโต
ยิ่งตัดยิ่งโต
ไม่ถ้าความสมบูรณ์มันพอนะสมบูรณ์ไม่พอไม่โตมันโตเร็วช่วงนี้กำลังโต
ๆโอ้มันฝากพี่ตายไปด้วยสิ
มัวแต่อ้อรอ
ยกไม่ไหวจอย
ใครทำอะไรทำเราจะถ่ายแต่รูป
ยกไม่ไหวอะ
อะหวงอายื่นนะตัวเองยื่นนะเนี่ยอะ
อะ
แยะ
นี่นี่ไล่รุ่นมาแล้วนี่
อ่า
อืม
ลูกเล็กๆน่ารักเนี่ย
เนี่ยใบแตกใหม่อะดูว่าใหญ่แล้วเนี่ยนี่ใบเก่ามันไม่ค่อยใหญ่
ขายได้ ตลอดปีเลย ถ้าพันนี้มันได้หมดไหม
ก็เนี่ยที่ว่าจะเป็นกรกฎาที่บอกว่ากรกฎารุ่นนี้
เออเนี่ยได้เงินเนี่ย รุ่นนี้แหละ รุ่นที่แบบว่าออกออก
อ๋อมันแซมออกมานึกว่าไอ้มัน
นั่นแล้ว
ไม่อะมันจะมีตลอดนะ
ก็มันต้องขึ้นมันขึ้นมาต่อ
รุ่นรุ่นสองไง
โอ้
ต่อโอ้ยอย่างนี้ได้เงินตลอดเลยนี่
เนี่ยแหละ
อืม
ก็บอกแล้วว่า
แล้วจะมาอีกรุ่นหนึ่งพอประมาณรุ่นนี้เกือบไม่ได้เก็บมันจะออกมาอีก
เออ
ทยอยออกมาอีก
ก็บอกแล้วถ้าใช้ของพี่ตั้มเนี่ยนะไม่ต้องทำทวายบอกแล้ว
โอ้สบายอย่างนี้น่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นไม้ผลทุกชนิดเลย
นั่นหรอ เห็นไหมครับมันจะตอนที่วันนี้มันจะไม่ออกมาหมด
มันมันเป็นทวายของมันเองโดยธรรมชาติ
มันจะออกมาหมด
ไม่ต้องใช้สาร
อืมต้นชอบเป็น
อ๋อ นี่มาดูนี่
นี่รุ่นเนี้ย
มีรุ่นลูกรุ่นหลานอยู่ตลอดเวลาอืม
อืม แตกใหม่มาแล้ว
อืม
ตาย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 เสียม่วงเสียม่วง
อุ้ยแล้วลูกน้องเอาเดือนแสนกว่าแล้ว เมียอีกสองแสน
เนี่ย RD สองห้าหนึ่งใช้ในสวนส้มนะ ได้ผลดี ก็วันนี้ก็เอามาส่งใช่ไหมติดต่อได้ที่ไหนเนี่ย คุณแพะ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดสองหนึ่งหกสามหนึ่งค่ะ คุณแพะนะคะ
เป็นไงเอ่อได้ผลเป็นที่น่าประทับใจไหม
ก็ประทับใจอยู่
อืม ประทับใจ
ต้องถาม
นะ เออ
คนใช้
เออ
นะ
ใช้ได้หมดเลยเนาะทั้งส้มทั้งอะไรมั่งอะ
อ่า
นั่งต้มมะละกอทุเรียนกันได้หมด
มะละกอด้วยเนาะเออมะละกอด้วย ดกขึ้นไหมมะละกอ
ก็ ก็น่าจะดูดีขึ้นขยายลูกนะดูขยายลูกจะเร็วกว่านิด
อืม
ที่ดูนะดูว่าหกมันยังไม่กี่วันต้อง อีกระยะหนึ่งนะให้คำตอบชัดกว่านี้
ใคร ใครจะมาซื้อส้มที่สวนขายไหม
ขาย
ติดต่อเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดสองหกสามสี่
คุณม่วง
อืม อืม
เท่าแก่ม่วงเสีย
เจ้าแก่ม่วง
แต่ท่านี้ต้องเรียก
ม่วงเสียม่วง
อืม
ป๊อกหน้า
อ่า
เออ
แต่ตรงนี้ต้องเรียกป๊อกค่ะ
แถวนี้เรียกป๊อก
เออ
แต่เนี้ยเรียกป๊อก
เออ
ไอ
มีหลายอย่าง
เดี๋ยวผมเอานั่นไปเลยก็ได้
อืม
ใช่ใช่
โอเค สรุปหน่อย
อ๋อ ก็
ท่านจอย สรุป
ก็ดูแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่คุยให้ทราบนะคะว่าของเดิมเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรแล้วก็มีต้นทุน
วันนี้ ติดตาม อืมอืม
เอามา
ที่ดี เพราะว่าดินฟ้าอากาศ
อืม อืม
แถบนี้ทั้งหมดเนี่ย
อืมหลังหนึ่งสิบสอง
อืม
เขาดำเนินการมาเรียบร้อยดีอยู่แล้ว
ฮะ
จังหวะดีที่เราก็
อืม
ไม่ไม่เอามาเอามาสองลังก็ได้
นำ ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้
RD
RD
สองห้าห้าหนึ่ง
สองห้าห้าหนึ่งเข้ามาช่วยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเกษตรกรที่เขามีความรอบรู้ด้านนี้อยู่แล้วก็มา adapt กัน
อืม
แล้วก็ภายในเดือนสองเดือนเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเห็นผลได้ว่าอาจจะ
อืม อืม
ทำให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นต่อยอดดีขึ้นก็เลยสั่งเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มาช่วยๆกันในส่วนนี้
อืม อืม เออ
ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดี
แนวทางที่ทางเลือกหนึ่งเนาะ
อืมอืมเป็นทางเลือกหนึ่ง
เอ่อ
ที่ที่ที่ดีขึ้นค่ะค่ะ
ทำให้ส้มมีคุณภาพ ทำให้รวย
ใช่
<laughs> รวยอยู่แล้วรวยมากขึ้น
ค่ะ คือคือถ้าไม่ดีจริงเขาก็คงจะไม่
ไม่ให้มา
ไม่ให้เข้ามาที่จะติดต่อนี่เพราะว่าเป็นความเสี่ยงของเขาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าของเขาทำดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
ใช่ อืม
แต่นี่พอเอาตัวนี้มาแล้วมาต่อยอดมาพัฒนาและมองเห็นภาพแล้วมา adapt กัน
อืม อืม
มันเลยทำให้มีวันนี้ที่เขาจะสั่งเพิ่มเติม
อื
เราก็ถือว่าเพื่อนฝูงกันด้วยได้เข้ามาดูแล้วได้ติดตามเห็นผลผลิตของเพื่อนและชื่นใจมากเพราะรวยอยู่แล้วไงยิ่งถ้ามีโอกาสได้แนะนำตัวนี้แล้วก็เขาเปิดทางเปิดโอกาสที่จะเข้ามาศึกษาและต่อยอดด้วยความประสบการณ์ความรอบรู้ที่มีแต่เดิมด้วยก็ยิ่งทำให้รวยยิ่งขึ้นเนี่ยซุปเปอร์เสี่ยและจากเสี่ยเสี่ยก็จะเป็นซุปเปอร์เสี่ย.
อืม อืม